ประทับใจกับโรงเรียนมัธยมนี้มากๆนะคะ จริงๆเป็นโรงเรียนที่อี้รู้จักกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็มีส่งนักเรียนไปเรียนแล้ว แล้วก็เมื่อวานได้กลับไปคุยกับทางหัวหน้าเขาไปเจอนักเรียนของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วพอได้คุยเชิงลึกมากขึ้นเกี่ยวกับปรัชญาในเรื่องของการเรียนการสอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การที่คุณครูเขาใส่ใจเด็กขนาดไหนอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่า เออ เราส่งเด็กมาถูกที่จริง ๆ เพราะว่าการดูแลของเขาคือลงลึกมากๆ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังค่ะ สิ่งแรกเลยเนี่ยคือตอนที่คุณครูเล่าให้ฟังเนี่ยอยากจะบอกครูคนนี้ก็เก่งมากๆ เขาเป็นหัวหน้าที่ดูแลแบบ homeroom teacher หมดเลยอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็เคยเป็นผอ.โรงเรียนที่เมืองปักกิ่งมาก่อนนะคะ แล้วก็เป็นคนที่สร้างโมเดลการดูแลต่างชาติจนแบบว่า รัฐบาลปักกิ่งเนี่ยเอาโมเดลเขาอะไปใช้กับโรงเรียนอื่นๆในเมืองปักกิ่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาเป็นหัวหน้าของคุณครูโฮมรูมเนี่ยมันก็ทำให้เขาอะลงลึก detail จริงๆนะคะ เขาอะบอกว่าในทุกๆเทอมอะเขาจะมีการทำเหมือนกับแบบทดสอบให้กับนักเรียน ซึ่งตอนแรกก็คิดว่าประเทศจีนเนี่ยทำแบบทดสอบเนี่ยมันน่าจะเกี่ยวกับพวกการเรียนใช่ไหมคะ แต่แน่นอนว่าที่เนี่ยการเรียนเขาแข็งมากๆ เพราะว่าเด็กอะเข้าแบบพวกมหาลัยปักกิ่ง ชิงหวา ฟู่ตั้น ช่างไห่เจาทง เจ้อเจียงเนี่ยได้ทุกปีเลย แล้วก็แบบ เข้าโรงเรียนดีๆทั้งนั้นนะคะ ซึ่ง การที่เขาบอกว่าเขาอะทำแบบทดสอบเนี่ยเขาบอกพี่ว่าเขาทำสองอย่างนะคะ เขาวัดสองอย่าง อันแรกก็คือในเรื่องของ resilience ของ mind ก็คือว่าเด็กคนนี้เขาสามารถที่จะพอเจอปัญหาอะไรในชีวิตเนี่ยเขาสามารถที่จะสู้กับปัญหาได้มากแค่ไหนนะคะ ซึ่งเขาก็บอกพี่ไปจนถึงแบบองค์ประกอบที่เขาดู เช่น สมมติว่า เด็กคนนี้เนี่ยเวลาเจอปัญหาเขารู้สึกท้อหรือรู้สึกว่าจะสู้ต่อ หรือว่าการที่เขาสามารถมี social life หรือว่าความสัมพันธ์กับเพื่อนเนี่ยเป็นยังไง เขาสามารถ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนได้ไหม หรือว่าความ support การ support จากผู้ปกครองอะมากน้อยแค่ไหน แล้วเขาเองอะเขารู้สึกมีความสุขแค่ไหนในชีวิตของเขา เขาดูลึกไปจนถึงอันนั้นเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขาค่อนข้างให้ความสำคัญมาก ๆ เลยก็คือ growth mindset นะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาจะ ดูเป็นองค์ประกอบหลัก แล้วถ้าสมมติว่าน้องคนไหนเนี่ยที่แบบว่าคะแนนด้านใดด้านหนึ่งต่ำเนี่ยที่เป็นองค์ประกอบที่เขาดูอะค่ะ เขาก็จะมีการประชุมกับ homeroom teacher แล้วเวลาที่ทำกิจกรรมเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีการ feedback กับเด็กว่า เอ้ย เวลาที่ interact กับเด็กเนี่ยเขาควรจะทำยังไงอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพี่อี้ก็ส่งเด็กไปใช่ไหมก็เขาก็เล่าถึงแบบ performance ของเด็กให้ฟังแบบในหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ย พอน้องเขาไปเรียนปีหนึ่งแล้วเนี่ยเขามีการเติบโตยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเราก็รู้สึกว่าเขาไม่ได้เล่าแค่ น้องคนนี้ได้เกรดเท่าไหร่ คือเขาแบบ ไม่ได้พูดถึงเยอะขนาดนั้นด้วยซ้ำไปนะคะ เขาเล่าไปจนถึงแบบว่าเนี่ยน้องคนนี้ตอนที่เขามาเนี่ยเขาค่อนข้างเป็นห่วง เพราะว่าเขาไม่ค่อยชอบเข้าร่วมกิจกรรมเหมือนเป็นเด็กที่ค่อนข้างอายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เขาก็ค่อยๆแบบเหมือนกับว่าให้กำลังใจเด็กอะไรเงี้ย โดยการแบบว่าค่อยๆให้เขาแบบมีความรับผิดชอบมากขึ้น แล้วให้เขาอะเริ่มมีความมั่นใจว่าเขาเองอะก็เป็นเด็กที่เก่งเหมือนกัน แล้วจนกระทั่งแบบว่าพอหลังจากปีหนึ่งอะล่าสุดคือน้องไปแข่งหุ่นยนต์ระดับประเทศจีนกับเพื่อนในกลุ่มอะได้อันดับหนึ่งของจีน คือจากเด็กที่แบบว่าไม่ค่อยมีความมั่นใจ ไม่ค่อยอยากทำกิจกรรมเยอะ กลายเป็นเด็กที่ได้รางวัลอันดับหนึ่งด้านการแข่งหุ่นยนต์ในประเทศจีน คือ มันเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขาดูเนี่ยก็คือเขาดูแม้กระทั่งแบบความสะอาดของหอเด็ก ซึ่งความสะอาดของหอเด็กเนี่ยเขาก็บอกเลยว่าแบบเนี่ย น้องคนนี้ตอนที่มาแรกๆอ่ะคือห้องอ่ะไม่สะอาดเลย จนตอนนี้กลายเป็นแบบว่าห้องโมเดลที่ให้แบบ นักเรียนใหม่มาดูอะไรเงี้ยค่ะ ตอนที่นักเรียนใหม่จะเข้าเรียน ซึ่งมันก็เป็นการเติบโตที่เขารู้สึกว่าเขาแบบภูมิใจมากๆ เห็นไหม คือเขาไม่ได้พูดถึงแบบน้องเขาได้เกรดเท่าไหร่อะไรเงี้ย คือเขาจะพูดถึงว่าน้องคนนี้เนี่ยพฤติกรรมหรือว่าการเติบโตของเด็กอ่ะมันขนาดไหนแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะแบบรู้สึกฟังแล้วรู้สึกว่าตื้นตันใจมากๆเนี่ย ก็คือพออี้ได้คุยกับน้องเนี่ยรู้สึกว่าพอเขามาในโรงเรียนตารางที่มันแบบสมมติเด็กเขาต้องตื่น 7 โมงแล้วเขาก็อ่านหนังสือทำนู่นนี่นั่นไปจนถึงกลางคืนเลยอะไรเงี้ย ก็ถามว่าเหนื่อยไหมอะไรเงี้ย น้องก็บอกว่า ก็ไม่ เพราะว่าเหมือนกับว่าพอมันเป็น กลุ่มเด็กอายุที่เขายังเด็กอยู่อะแล้วแบบสภาพแวดล้อมเขาทุกคนตั้งใจเรียน ทุกคนแบบไปตามตารางนี้เหมือนกันแล้วทุกคนก็เขาก็ไม่รู้สึกว่ามันเหนื่อย เขาก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติ แล้วสิ่งที่อี้แบบ เห็นได้จากรายละเอียดน้องอะก็คือเวลาที่ถามน้องในเรื่องของตาราง สมมติว่า กลางวันนอนน้องแบบพักได้กี่ชั่วโมงอะไรเงี้ย พักได้นานขนาดไหน เขาจะแบบเป๊ะมากๆกับเวลาเขาอะเขาบอกว่ากลางวันเนี่ยผมพักได้1ชั่วโมง10นาที แล้วแบบทุกๆอย่างคือมันแบบลงไปจนถึงนาทีเลยอะแล้วแบบเขายังเป็นเด็กอยู่แล้วอี้เคยคุยกับเด็กหลายๆคนเนาะคือด้วยสายงานของอี้เนี่ยอี้ได้คุยกับเด็กหลายๆคนมากๆ มันแบบ ไม่ค่อยเจอเด็กที่เขามีความ aware ในอายุของเขานะ มีความ aware กับเวลาขนาดนั้น ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ว่าแบบเฮ้ยในอนาคตเนี่ยน้องเขาก็ จะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความรับผิดชอบต่อตัวเองแล้วก็เวลา เพราะว่าเขาค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับเวลามากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าเฮ้ย น้องเขาโตขึ้นเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เขาให้ความสำคัญกับพวกการกีฬาอะไรอย่างงี้ด้วยนะ เพราะว่าอาจารย์ก็บอกว่าแบบเอ้ย ถ้าน้องเขาแบบเรียนดีแล้วเขาแบบไม่เอากีฬาแล้วไม่เอาร่างกายไม่ดูแลสุขภาพตัวเองเนี่ยเขาก็บอกว่าที่เหลือที่ทำไปก็เท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเขาเลยค่อนข้างให้ความสำคัญกับการเจริญเติบโตรอบด้านของเด็กมากๆนะคะ ค่อนข้างที่จะแบบ happy ก็เลยมาเล่าให้ฟัง แล้วก็ค่าเทอมที่นี่เนี่ยถ้าเป็นค่าเทอมเทอมละประมาณ170,000อะค่ะ ซึ่ง ห้องเรียนที่นี่เนี่ยก็คือเรียนกันแค่ 10 คนตอนนี้เพราะว่านักเรียนยังน้อยอยู่เนาะแล้วก็นักเรียนไทยก็ยังน้อยอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่แบบว่ากำลังมองหาโรงเรียนที่แบบว่าอยากจะให้น้องไปเรียน แต่คือแนะนำว่าต้องเป็นเด็กที่แบบว่าเรียนเป็นภาคจีนนะคะ เพราะว่าที่นี่คือเขาเรียนเป็นภาคจีน แล้วก็เด็กที่นี่ที่เข้าไปเรียนในมหาวิทยาลัยก็เรียนเป็นภาคจีนเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็เอาสิ่งนั้นมาคำนึงด้วยว่าเราอยากจะให้ลูกเราเนี่ยไปเรียนต่อแบบ ภาคจีนหรือภาคอินเตอร์ ถ้าอยากเรียนภาคอินเตอร์ต่อเนี่ยก็ไม่ได้เหมาะ แต่ว่าถ้าภาคจีนเนี่ยก็คือแนะนำที่นี่มากๆ ก่อนเข้าเรียนนะคะ แนะนำว่าต้องมี HSK 4 ก่อนนะคะ แล้วก็เขาไม่รับเด็กที่มากกว่าม.4 เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลูกตัวเองที่แบบว่ากำลังจะขึ้นม.4 แล้วมี HSK 4 เนี่ยก็สามารถเอาที่นี่มาคำนึงได้เป็นตัวเลือกนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าอยู่ม.5 แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะช้าไป หรือว่าถ้าสมมติว่าลูกตัวเองอยู่ม.3 แล้วกำลังจะแบบว่าขึ้นม.4 แล้วคิดว่าอยากจะให้มาก็รีบแบบให้เตรียมตัวเรื่องภาษาก่อนนะคะ แล้วก็วิชาอื่นๆเดี๋ยวที่นี่เขาก็จะมาดูแลต่อให้เราเองเนาะ ถ้าใครมีคำถามอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์มาถามข้างล่างได้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ follow แล้วเจอกันในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย